สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เลขขันน้ำมนต์คำชะโนด วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าที่บริเวณลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดบ้านโนนเมืองหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันหยุดและใกล้วันหวยออกถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งสายพันธุ์ใหม่และสายพันธุ์เก่ากำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ไม่มีปัญหาอุปสรรคกับนักท่องเที่ยวและนักเสี่ยงโชคเดินทางมาจากทุกสารทิศรับบัตรคิวแล้วเข้าเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วเดินเข้าวังนาคินคำชะโนดเพื่อกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภที่หน้าศาลพ่อปู่แม่ย่าสำหรับที่บริเวณลานบวงสรวงก็ยังแน่นด้วยการตั้งโต๊ะบวงสรวงเพื่อแก้บนบ้างเปิดทรัพย์รับโชคบ้างยิ่งใกล้วันหวยออกยิ่งแน่นโดยโต๊ะที่น่าสนใจเป็นโต๊ะบวงสรวงขอพรพ่อปู่แม่ย่าซึ่งเป็นของนักธุรกิจคนหนึ่งชาวจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะเดินทางมากราบไหว้วันนี้นอกจากจะถวายนางรำตัวเล็กๆน้องปุ่นปุนและยังมีหมอลำกลอนมารำถวายพ่อปู่แม่ย่าด้วยว่าจ้างมาจากกาฬสินธุ์ผู้ประกอบธุรกิจหลายอย่างบอกว่ามาไหว้ปู่ด้วยความเชื่อศรัทธาที่การประกอบธุรกิจเจริญรุ่งเรืองสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคชอบหาตัวเลขหลังจากพอจ้ำพาทำพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วได้ส่องหาตัวเลขจากน้ำตาเทียนสีแดงเพื่อนำไปรุ้นโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งแต่ละคนจะมองเห็นต่างกันไปบางคนเห็นมีเลข แปด เจ็ด สาม หนึ่ง และ ศูนย์ สุดแท้แต่สายตาและความเชื่อส่วนบุคคลอย่างไรก็ตามสำหรับใครที่ชอบเลขคำชะโนดสามารถใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงตามกันได้เลยครับทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ